ค่อยซ่องกล้อง
วันนี้ก็จมเลย
สวัสดีค่ะ
สปันกับหัวเลย
แกมองหน้าก็ยิ้มแล้วไปเขาไปคว้าเขามาเขาคิดถึงหลายวันเลยไม่มีเสียงว่าคิดมันเงียบเงียบ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าซิกกกอกค่ะ เป็นจังไดไปเที่ยวทะเลเออได้หยังมา
โอ้ย อันแม่นางพันคล
มาฝาก
ชิดเอาหอยมาฝากหรือ
ิป
มามาฝากสวเอาหยังมาฝากดูแหน่เอาหยังมา
เปล่า
แม่นางพันคลิปเอ
ฝาก
โอ้สัม้ภาษณ์
ย
อ่า
สดๆเลยตัวนี้
อ่าสัมภาษณ์สดๆ
ข่อยคิดแน่สิจมให้เราอยู่
เป็นจังได
<laughs> ตั้งกล้องขึ้นมานี่ข่อยต้องหาแนวจมให้เลยไม่ได้เป็นบ่
อ่าอ้าวแม่นเอาท้าทาย
อ่าน
โอ้
บ่
จมจม
ยทักไอ้แบบขึ้นมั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 นจะบังคับข่อยอีหลีเด้เขาว่านี่
ทายน้ำกันบ่ บ่
เออ
อ่าอ่าเอาทาย
มันเหมือนกับเป็นไฟบังคับข่อยเด้
เออบังคับก็บังคับเอาตั้งตั้งคลิปตั้งคลิป
เออ เอาอัน คือได้ยินว่าอัน
อ่า ว่าจังใด
เพิ่นไอ้ เพิ่น เพิ่นผู้ใดบ่เฮ็ดเวียกซอย
กำลังถ่ายอยู่
อ่า
ผู้ใดบ่เฮ็ดเวียกซอยเพิ่นให้ขนกระเป๋าเมื่อบ้านบ่
ก็ยาดอก
อืมนั่นแล้ว
เพิ่นกำลังคัดเลือก
เออพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอิ่นเก็บกระเป๋ากัน
อืม
พอดีว่าสิเมื่อบ้านให้กัน
แม่เจ้าบ่ได้เฮ็ดแม่น
เออบ่ได้เฮ็ดนำหมู่เด้
ออกมากินข้าวโลด
เออ
บะบะละบะละก็ยังเว้าให้ฟังอ่าเป็นจังไดไปไปอันนั้นน่ะไปไปพุ่นนะ
ว่า
เออ
ไปพุ่นนะไปเที่ยวทะเลน่ะนะเป็นจังได
อ๋อ
อืม
ไปเที่ยวทะเล
อ่าเป็นจังได
โอ้ก็หลงทางแล้วไปเที่ยวทะเล
หลงทางบ่ อืมคนหลายบ่คนหลายบ่
บ่เคยไปเนาะ ฮะ
คนหลายบ่
เอา
คนหลายอยู่บ่หาดนั้นมันเป็นแนวใด
มันก็สิหลายก็อันจำปาดงอยู่หั่นแหล้วคนก็เด้
โอ้บ่มันเป็นจังได
เขาเป็นนักท่องเที่ยวมันก็สิหลายก็จำปาดงมาแล้ว
บ่เออคือ
เออผู้สาวก็หลาย
แม่นเออบ่
บ่มีบ้านผู้เฒ่าแต่คือจำปาดงเด้
อ้าว
เออ
อะไรแบบนั้นจะซักเข้า
อยู่จำปาดงก็มีแต่ผู้
เฮ็ดแต่
ตัว
เฒ่าเด้
เฮ็ดแต่สวบ่อ่า
แม่น
บ่มีผู้เฒ่าเจ้าบ่ได้กินข้าวเด้อ
อยู่พุ่นเฮ็ดแต่ผู้สาว
แม่น
เอออ่า อ้าวอีหยังอีก
ก็เฮ็ดกันตัวสองคนนั่นแหมนายพงกับนายพันธุ์หั่นน่ะ
อ่า นายพลกับนายพันเฮ็ดโลด
เออ
นายน้อยบ่เฮ็ด
ยังมาทันได้ลงลง
ก็ได้
เออ
คลิปมาทันแล้ว
บ่ย่านได้ลื่นดอกติ
บ่ย้านได้ลื่นดอก
จมอีกเด้อ
อืม อ่าเมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนนี่มาฮอดกี่ทุ่มกี่ยามบัดนี้คืนนี่
เกือบตีหนึ่งแล้วเพื่อจะนอนก็ตีสามหมดแล้วข้อย
อ๋อ
เออ
บ่เออเพื่อสิได้นอน
เออ เออ
โอ้ไม่แปลกเลย
เขามีหยังสิถามอีกบัดนี้
บ่แปลกเลยเนาะ
อืมแล้วแม่นางพันคลิป
บ่แปลกเลย
<laughs> มีหยังสิถามอีก
ของฝาก
เห็นหน้านะ
ของฝากอ้าวอ้าวมาดามบอกว่าของฝากว่าซั่น
อืม
ฝากให้ถาม
ของฝากเอาบ่ได้ได้อยู่ติ
ยังบ่ได้แล้ว
ป้าคือบอกแต่แปดโมงครึ่งพุ่นน่ะของฝากหั่นน่ะ
โอ้ให้แล้ว ได้แล้วอ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่ะอันนั้นของผู้อื่น
เอาก็พวกข้อยก็ไปเอาของฝากมาให้เด้หั่นน่ะ
อันนั้นของแม่ซูซาน บ่
ข้อยเป็นคนขับรถเด้ฮะขับรถไปไปพุ่นน่ะ
โอ้
เออ
บ่โอ
เออ
้
พูดพ่อพ่ออ่าง
แล้วก็ขับรถมาบัดนี้
แม่น
พ่ออ่าง
โธ่
นั่นแหละของฝากอ่ะนะ
อ่าจริงแม่น
ไปเอาของฝากพวกเจ้ามา
บ่เอามาฝากเนาะอันนั้นล่ะเนาะ
เออ จะได้บ่บัดนี้
ได้
เออนั่นแหละจะถามเอาอีหยังอีกบัดนี้
ได้แล้ว
น้ำทะเล
น้ำทะเล
อ้าวบาทเป็นนี่
แต่ขวดน้ำมาแล้ว
มาแล้ว
พูดละเอาน้ำเปล่าก่อนไป
อือฮึ
เอาน้ำเปล่าพุ่นน่ะมาแล้วพุ่น
พูดน้ำทะเล
เพิ่นเอาน้ำมาส่งเฮาบ่
เอาเขามาเอาขวดเด้เอาขวดลง
ก็แม่นน่ะตัว
น้ำทะเลเต็ม
ก่อนเด้
โอ
คันรถเล้ย
วันนั้นน่ะ
เอาลงก่อนมันก็เหลืออยู่สองขวดหนึง เฮาเราเอาลงไว้อีกอยู่บ่น้ำหรือยังบ่
ก็เปลี่ยนกับสองขวดก็ให้มันเต็มตัวจะได้เขาก็มาแล้ว
ก็เอาลงไว้ตัว
ถามเขาดูว่า
เออ
ถ้ามันมีกัน
วันนั้นเขาลงขวดกี่ขวด
อ๋อ
เขาลงเกินอยู่นะ
อันนั้นบ่เอามาเบิดสองอันหนึ่งบ่เฮ้ย
ว่าแต่เบิดสองถังโอเค
เบิดสองทางหนึ่งบ่
สองสามบ่
สองหรือสาม
อยู่ตรงโน้นขวดนึงนะท่านไม่
พอเดี๋ยวกินแต่น้ำ
อ๋อต้องเช็คเบิ่งเอา
เห็น
เช็คเอา
สามถัง
สามบ่
เออ
สาม
อยู่หน้าบ้านแม่กำไสอะ
น่ากิน
เออแม่นอีหลีสิเลยว่าอีกกระติกเอาเอาสักกระติกไปที่บ้าน
แม่นบ่
นะ
เอาสักกระติก
เอาที่ขวดก็ขวด
เอาเขาจะเอาไปก็เปลี่ยนถังแล้วก็แล้วตัวอีแม่เอ้ย
สี่ สี่เอาไปสี่บ่เมื่อกี้เอาไปสี่
ใช่ไหมก็ส่งยากสาม
สาม
สามบ่สี่อยู่สิเลยอี
โอ้
หน้าบ้านแม่กำไสมีถัง
ย่างไปเบิ่ง
แกย่างไปเอาแล้วเป็นสี่ถัง
สี่ เป็นสี่จ้ะ
อ๋อเป็นสี่ถัง
สี่สิบ
ฝากนะ
ฮะ
ของฝากนะ เอามาให้แล้วเนาะไอายเนาะ
เออของฝากต่อมาให้เหรอดิ
อืม จ้า
ก็อยากได้อีกเนาะ
ขี่รถไปเอา
โอ้ขอบคุณหลายๆอืม
ขี่รถไปเอาสองขี่รถไปสองมือสองขึ้นไหม
ขอบคุณหลายๆจ้า
ภาษาข่อยก็ตั้ง
ฮะ
ข่อยก็ตั้ง
พูดแล้วมันก็
ปีใหม่บ่
แล้ว
เออ
มาอยู่นี่แหละ
เข้าหน้า
เออ
ต่อหน้า
อืมเฝ้าหน้าวันไอ้พวกว่า
หมวกนะถอดออกในหมวกนั่น
ถ้ามีรถด่วนขบวนสุดท้ายมารับมันสิไปปะคอยมันว่า
เออ
บ่รู้ว่ามันสิไปซะ
โอ้ยเฝ้าหน้าไปสั่งยาขี้ตัวมืออื่นย่าก็ตามเจ้าไปแหละไอ้ซิด
เออ แม่นบ่
อืม
มืออื่นเราก็จีหนีปะ
มื้ออื่นสิเมื่อบ้านอีกละ
อืม
เอา
บ่บ่ได้เมื่อดอกเบิ่ง
มอมหน้าเลยได้
เพิ่นสิ
มือทุกวันแต่ไม่ได้
แล้ว
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิพากันไป
ไปสักที
อื่นหลายมื้อแล้วนี่บ่ได้ไปดอก
เข้าดาวกกอกเด้ได้ยินว่า
เขาว่าบ่
เออพ่อใหญ่เสื้อสีส้มๆพู้นหิ้วปูนมา
เขาไปเข้าดาวก็กันก็บ่ได้ไปคือเก่านะคือเฝ้านะเขาก็ไม่ไปน้ำ
เอา น้ำอีหยัง
เรา
หยัง
เราบ่ได้กินน้ำเย็นได้เรากินน้ำบ่บ่เย็น
เรากินน้ำธรรมดาเอาน้ำธรรมดาบ่เฮ้อน้ำเรากินอยู่บ่หรือไม่กินกินอยู่บ่ไส้ตัน
อืม ใส่ตา
เอาได้ใส่ยาใหม่บ่
เอ้ยตายาไหมบ่
ใส่ตันนะจังว่า ยาที่เรียกใครคือไส้ตัน
เอา
<laughs> ได้หัวข้อ
เอาบ้าน
<laughs> ยาที่เรียกใครคือไส้ตัน
บ้าน บ้านกันเห็นเพื่อนไม่กินข้าวเห็นเพื่อนไม่กินน้ำไส้ตันแล้วบ่อันนี้ก็บอกกินก็ไส้ตัน
จะได้หยังของขวัญปีใหม่ยายเจะได้หยัง
ฮะโอ้ของขวัญปีใหม่บอก
เออ
กันได้ของจิโกได้กระติกน้ำร้อน
อ๋อ
อันเป็นอะไรนะเป็นสกิตตี้ว่าเป็นเพนเลยว่าเป็นรูปการ์ตูน
คิตตี้ คิตตี้
คิตตี้
เป็นสกิตตี้
เออสกิตตี้โอ้
สกิตตี้แบบใดบาดนี้
กันว่าอีเวนผู้เฒ่าเออผู้เฒ่าได้นั่นแหละอาชีเอากลับกกอกเรียบร้อยแล้ว
เซยอีกแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้ได้จะคลิปแล้ว
มื้อนี้ว่าได้สี่คลิป
อ่าตัว
เอ่อ
ยังบ่ทันได้ลงอยู่คลิปนางรำนะกะ
อืม
อืม
เอามื้อนี้มีคลิปนางรำบ่
ลงแล้วหายังบ่นี่หัวข้อฮะ
มื้อนี้มีนางรำบ่
โอ้
อ๋อ
เท่าไหร่นะสี่
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
สิบเก้านางรำ
อ๋อแบ่งกันแบ่งกันเอามาให้ข่อยเจ้าบ่ต้องลงเอามาให้ข่อย
เอฟซีมาจากฝรั่งเศสโอ๊ยเฮ้ยช่องมันอยู่นำไผ
คลิปมาให้ข่อย
ช่องสีแดงมันอยู่นำไผปุ๊
อยู่กับป้า
เอาเอามาให้ข่อยเร็ว
บ่ นั่นอยู่น้ำป่าว่ะ
บ่ไอ้คลิปมาไม่ข่อยจะบ่ต้องลงหรอกเจ้าได้สี่คลิปแล้ว
โอ้ยกันได้หลายคลิปก็อยากได้อีกก็บ่ทันฮอดสิบคลิป
โอ้แม่นแม่นางพันคลิปอีหลีพี่น้อง
ยังบ่ลง
คลิปคลิปคลิปเก่าเขาในลงมาเอาคลิปใหม่นำข่อยอีกแหละ
ยังบ่ฮอดร้อย ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดสิบคลิป
แม่นางพันคลิป
มื้อเช้านี่กันย่างไปหลังเฮือนตัวกันว่าสิเอิ้นอยู่กันว่าโอ้บ่กวนมันล่ะมันมาดึกเท่าไหร่นะหกโมงใช่ไหม
จักโมง
แม่ดา
ที่เรามาแต่กัน
โอ้หกโมงเขาจะตื่นแล้วหกโมง
แค่หกโมงเรามาแต่กัน
หาเว้าหาว่าอะไร
เออเตรียมว่าสิปลุกอยู่กันว่าสิกวนโตแต่ว่าโอ้ให้มันพักซะว่ะ
ตื่น ตื่นบางตื่นบางแปดโมงเลย
มาป้าแตนว่าโอ้มันขับรถนิ่มนิ่มว่ะมันบ่มัน
พากันหลับเบิด
พากันหลับเบิดเออมันมีหายสุเจ้าบ่สุเจ้าพากันหลับบ่ฮู้เมื่อมันหายมันหยังหลับเบิด
ไม่ปรากฏว่าชิดก็หลับเหมือนกัน
เออข้อยก็รับมาคือกันนะ
<laughs> มาได้จังไดวะ
เออข้อยก็รับมาคือกันพากันนอน
มาได้อย่างไรบ่สิ
เออ
อ่า
พากันนอนมาข้อยก็นอนครับมาคือกันล่ะข้อยก็ได้
หอดเจยบ่
รอดเลย
ฮอด ฮอดเฉยดิ
รอดจากป่าดงไปละ
ถ้าไปกับค่อยไม่ต้องห่วงหลับ
เออ
อืม
กันหมดทั้งคันทั้งคนขับ
อ่าใช่ไปกับเสือนะบางทีมันก็พูดว่าอย่างนี้นะเมื่อกี้นี่ค่อยหลับนะมันบอกนะไม่รู้ว่ามาได้อย่างไร
อืม
ไปกับป้าที่บ้านไปกรุงเทพอะจนไปถึงตรงไหนแล้วนะรู้ไหมว่าค่อยหลับมาทั้งคืน
ตั้งแต่ไอ้
บ่รู้สึกตัว
ตั้งแต่หนองหานขอนแก่น
บ่รู้สึกตัวเขาออกมาจากวังบัดนี้
อ่าแล้วมันออกไปได้ยังไงมันหลับนะเนาะมางึดมาหลายไฟประคับให้มัน
ตั้งแต่หนองหานถึงขอนแก่นน่ะค่อยหลับ
แล้วก็พยายามคุยเสือเสือมันก็เออ
บัดนี้
อืม
เออ
<laughs> ที่แดนมันหลับใช่ไหม <laughs> โอ้ยเสือเอ้ย
ทำอะไรอ่ะ เป็นอีกแล้วเหรอโทรศัพท์ซื้อใหม่ไปเถอะ
อ่ะ
ข้างหลังค่ะนะ
เครื่อง
เปิดเสื้อเห็นปึงปึง
อันนี้เปิด
เออนั่นแหละ